สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ หมูกระทะหมูกระทะ
อ่ะก่อนหมดยัง
โอ้ยน้ำมันกระเด็นพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งตอนกินก็บ่ได้พี่น้อง น้ำมันกระเด็นใส่คอย โอ้ย มักอันโอ้ย เจ้าก็อย่าแตกละให้หมูเอ้ย มักอันมันๆนี่แหละพี่น้อง ข่อยย่านกินไปเต้นไปแล้วย่านที่เจ้าตกใจหนนะ ก็เลยแบบ มาก่อนนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวพี่น้องคิดฮอด จะคิดฮอดหรือเปล่าเนาะ น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้ม สูตรปรุงเองเด้อจ้ะเด้อผักผัก ผักอันนี้ปลูกเองจ้ะ ผักปลูกเองนะเนี่ย แม่ครัวพร มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ๊ยแตกโพพาโพพาพี่น้องจ้ะ ย่านได้ก่อนนะ
อ่ะอ่ะ
พื้นที่ก็แคบด้วย จะกินให้เบิ้งกับบ่ได้
หมดยัง อ่ากินให้หมดก่อน
อยากจะกินโชว์มากเลยเนี่ย
กินให้หมดก่อน ไม่เอาอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เก่งจังเลย
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ของมักเลยเนี่ย ไอ้มันๆเนี่ย จอยหลายช่วงนี้จอยหลายพี่น้องจ้ะ หาแต่แนวมันๆแซ่บๆกิน
มีคนลุกมา
อดหลับอดนอนจอยหลายพี่น้อง รู้สึกน้ำหนักลดลงตั้งสี่โล <laughs> จริงๆนะเนี่ยพี่น้องจ๋า มาเห็ดพี่ยูนี่แบบน้ำหนักขน้อยลดลงเจ็ดไอ้สี่โล เหลือเชื่อจริงๆใครอยากผอมมาเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายอยู่นะแต่มันก็
อ่ะ
แต่มันก็ลดเอง
หมดยังอ้าปากก่อน
อัตโนมัติอะ
หมดยัง
จะเห็นอะไร มามามาแซ่บแซ่บ